G O H M.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราใส่กันตรงไหนบ้างเนาะโอเคครับพี่ยังไงครับยังไงบ้าง
ครับ อันนี้นะครับ อันนี้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่ subframe เราขึ้นไปติดกับตัวถังรถยนต์
อ่า
ไอ้ตัวเนี้ย ชกอาน็อตที่ใส่ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีช่องว่างอยู่ระหว่างเนี้ยมันจะมีการเคลื่อนการการอยู่ไอ้ตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยตัวเนี้ยมันก็จะไปจับปลายน็อตที่อยู่ด้านบน เราจะใส่ไปตัวนี้
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้หน้าสัมผัสที่ที่มากขึ้นนะครับที่
อื
หน้าสัมผัสมันก็จะชัดเจนมากขึ้น
ม
แล้วก็ตัวมันจะตัวเป็นตัวบังคับ ในตัวของตัวปลายน็อตกับในด้านบน
อ่าฮะครับอ๋อโอ
นะฮะแล้วส่วนส่วนด้านล่าง
เค
ด้านล่างก็เช่นกันครับก็กำลังใช้การแต่อันนี้เราจะหงายขึ้น อย่างน็อตเดิมเนี่ยอย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าเราในการในการใส่ไปเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ อ่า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  อ่ะพี่ลองทำให้ดูหน่อย
นะฮะ เนี่ยมันจะมีค่า tolerance
อ๋อครับอ่าอ่า
ค่า tolerance เป็นซึ่งมันเป็นปกติของการผลิตแบบ mass product ของโรงงานนะครับ
อือฮึอือฮึ
มันก็จะมีช่องว่างให้นิดนึงในรถรถเนี่ยแล้วลดน้ำหนักเวลาเราวิ่งเราเคลื่อนตัวเนี่ย มันก็จะมีแรงเขาเรียกอะไรเหมือนแรงเฉื่อยอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีการเคลื่อนนิดนึงทำให้รถเราไม่นิ่ง
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
พอตัวนี้เราใส่ตัวนี้เข้าไป
อ่าอันนี้เราใส่เข้าไปแล้ว
เรา ใส่เข้าไป เราเพิ่มหน้าสัมผัสให้มันมากขึ้นทั้งด้านบนด้านล่าง แล้วจะมีตัวที่เป็นเหมือน taper เนี่ยครับ
อ๋อครับ
เข้าไปเพิ่มมันจะ fix รูน็อตรูอ่ารูน็อตเนี่ยให้มัน กระชับขึ้น
อืมอืม
ให้มัน ในรูเนี่ยมันก็จะกระชับขึ้น
อืม โอเค อันนี้เครื่องช่วงหน้าเราใส่กันกี่จุดนะครับพี่
ช่วงหน้าก็จะมีตรงนี้นะครับหนึ่งซ้ายขวานะครับ
ครับผม
ก็สองจุดแล้วแล้วก็อันนี้อีกสองจุด
อ่าฮะ อ๋อซ้ายขวาเหมือนกันอ๋อด้านหน้าที่จะมีสี่จุด
ซ้ายขวาเช่นกัน ใช่ครับ สี่จุดครับผม
โอเค ได้ครับเดี๋ยวเชิญเลยพี่ ครับ อ๋ออันนี้ก็จะ
ดันขึ้นมา
โอเคใส่ไว้อย่างนี้ อ่าบนล่าง
เห็นไหม
โอเค อ่าโอเค
ทีนี้ ทีนี้รถช่วงล่างระหว่างช่วงล่างเราเนี่ยแพที่มันรับภาระในการขับเคลื่อนในการเบรก มันก็จะเป็นชิ้นเดียวกับตัวรถถังตัวตัวถังรถมากขึ้น
อ๋อครับพี่
เพราะฉะนั้นเวลาวิ่งเวลาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มันก็จะมันก็จะช่วยให้ตัวถังเราเป็นชิ้นเดียวกันมากที่สุด
ชิ้นเดียวกันมากที่สุดอืม ต้องลองพี่ต้องลอง
ใช่ครับลองดูได้อย่างแรกเลยพวงมาลัยจะกระชับมือขึ้น ลูกระนาดเนี่ยจากที่เราเคยขึ้นลงเนี่ยมันจะมีเด้งมีดึงมีแถม
อ่ะ
ตัวนี้จะลดลงอย่างเห็นได้ชัดพอสมควรเลย
อ่า อ๋อ โอเค ครับตอนนี้ช่วงล่างเราก็มีมีโช้ค มี camber แล้วเดี๋ยวเราวันนี้เรามาลอง Magic Collar ดู
ครับเพราะอันนี้ก็แต่งมาเต็มละเท่แล้วเนี่ยโช้คสวยสปริงสวยแล้ว
ครับ <laughs>
ตอนตอนนี้เข้าไปอีกอันหนึ่งดูซิว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาว่ากันไหม
ใช่ ขอลองหน่อย ขอลองหน่อย แล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าตอนขับแล้วมันจะ ดีขึ้นกว่าเดิมกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะจริงๆของเดิมมันก็ค่อนข้างจะมั่นใจอยู่แล้วเนาะ
ก็ว่าไปตามความรู้สึกเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างแต่ยังไม่มีความเชื่อ
ได้ครับ
ว่าเอ้ยมันจะช่วยได้จริงเหรอแหวนตัวแค่นี้เอง
อืม
แต่จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็น โน้ตฮาวมาจากญี่ปุ่นครับ
อืมครับ ก็ชั้นนำเขาก็ Spoon อยู่แล้วอะเออ ก็ถ้ามันไม่ดีจริงเขาคงไม่ทำออกมาขาย เพราะ Spoon นี่กว่าเขาจะผลิตอะไรอย่างหนึ่งนี่เขาต้องคิดแบบโอ้
ใช่ใช่
สุดยอด อ๋อยึดกับตรงนี้ โอเค ข้างหน้าสี่จุด โอเคครับ อ่า ตอนนี้ข้างหน้าเราใส่เสร็จแล้ว เมื่อกี้พี่เขายิงบล็อกลมแล้วก็เดี๋ยวจะมีค่าปอนนะพี่เนาะ
ใช่ครับช้าปอนเราจะใช้ร้อยยี่สิบเนาะเดี๋ยวขอเปลี่ยนอนุญาตเปลี่ยนหัวบล็อก
โอเค ได้ครับ เพื่อให้เป็นตามมาตรฐานเนาะ เพราะช่วงล่างมันต้อง มั่นคงแน่นหนา เป็น เฮดไดนะครับ
ได้เปลี่ยนไหมครับ
ใส่น็อตปรับ camber มาแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็มาใส่ Magic Collar ต่อนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้
ครับ
ครับ
เราจะตั้ง ใช้ประแจปอนที่ร้อยยี่สิบ
อือฮึ
ร้อยยี่สิบนิวตัน
แน่นเอาเรื่อง
แน่นอน
<laughs> โอเค ด้านหน้าจบไปแล้ว เดี๋ยวเราเราดูข้างหลังครับ โอเคครับ ตัวหลัง
ตัวหลังนะครับตัวนี้จะเป็น จุดยึดของของระบบช่วงล่างด้านหลังเนี่ยจะยึดกันด้วยแค่น็อตแค่สองตัวซ้ายขวาเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อ อืม
อันนี้เราเราเราก็จะเพิ่มเหมือนกันโดยใช้ตัว collar ที่เห็นเปื้อนๆนี่คือจาระบี
อือฮึ จาระบี อ๋อโอเค
ครับไม่ใช่นูเทลล่า
<laughs> อร่อยเลยพี่
<laughs> อันนี้จะเป็นจาระบีทองแดง
อ๋อครับ โอเค อืมแค่นี้ข้างหลังมีแค่นี้สองตัวโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวมาต่อด้านซ้ายนะครับ โอเคเรียบร้อย ปอนต่ออีกหน่อย ที่ร้อยยี่สิบปอนด์เหมือนกัน
ร้อยยี่สิบปอนด์ครับ
โอเค โอเคครับพอช่วงล่างเสร็จแล้วเราก็มีการปอนล้อนะครับ อันนี้ใช้กี่ปอนด์นะครับพี่
อันนี้ก็ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืมโอเค
เห็นบางคนเขาบอกใช้ร้อยแต่ตอนหลังเรามานั่งดูแล้วว่า น่าจะเป็นร้อยยี่สิบมากกว่า
ดีกว่า
อันนี้จบขั้นตอนสุดท้าย
<laughs> อืมโอเค
ส่วนล้อเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้ถอดทุกรุ่น
อ่า
ถอดเฉพาะบางรุ่น
อ๋อจอดเฉพาะบางรุ่นโอเค
ครับเป็น City Jazz แล้วก็พวกซูซูกิจะถอด
อืม โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เรามาที่ Magic Collar อ่าถ้าทุกคนอาจจะถามว่ามันคืออะไรมันก็คือเหมือนว่าบูทรองช่วงล่างอ่ะฮะแต่นี้เราก็ไม่แม่นหรอกเดี๋ยวเราลองไปถามพี่เขาดีกว่าทีนี้ในคลิปอ่ะเราทำกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยว่ามันเป็นยังไงบ้างโอเคพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวพี่แนะนำตัวกับเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีครับ อ่าพี่หนุ่มนะครับ
โอเค
เป็น เจ้าหน้าที่พนักงานอยู่ที่นี่พนักงานติดตั้งนะครับ
อ่าได้ได้ ทีนี้อ่าเดี๋ยวพี่บอกสรรพคุณหน่อยว่า มันดียังไงตัวเนี้ยอ่า
สรรพคุณก็ง่ายๆเลยคือจะช่วยให้ลดลดความกระเด้งกระดอนขึ้น
อ่า
อ่าระบบช่วงล่างกับตัวถังจะเป็นชิ้นเดียวกันมากขึ้นนะครับด้วยด้วยด้วยเจ้าตัว Magic Collar นี่แหละครับที่ว่าถามว่าทำไมต้องชื่อ
อืม
Magic ก็เพราะว่า มันดูเหมือนตัวเล็กๆเหมือนไม่มีอะไรเนาะ
อ่า ดูไม่น่ามีอะไร
ใช่แต่เดี๋ยวใส่ไปแล้วเดี๋ยวน้องก็ลองดูที่ว่ามันจะจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องลองดูว่าไอ้ที่เขารีวิวในเน็ตเนี่ยว่าดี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 จริงเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะฮะเพราะว่ารถผมรถผมใส่โช้คเฮดไดมามีปรับ camber มาแล้วมียางศูนย์ศูนย์สี่อ่ะเราจะลองดูว่าไอ้ที่เวลาแบบว่าเรา
อืม
slalom เนี่ยแล้วแบบมันย้วยบ้างบางจังหวะเนี่ยอ่ะฮะจะช่วยได้ไหมแล้วก็สาดโค้งแรงๆเนี่ยแล้วจะเป็นไงบ้างแล้วทีนี้อ่าผมสอบถามพี่นิดนึงว่าอันนี้มันมีกี่รุ่นยังไงมีทั้งญี่ปุ่นยุโรปแล้วราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็คือราคาเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับถึงถึงถึงราวๆประมาณ
อ๋อสองพันห้าร้อยบาท
อ่าห้าหกพัน
ห้าหกพัน
โดยประมาณก็คือจะมีหลายรถอ่ารถเล็ก eco car อ่า city car รถเก๋งซีดาน
อืม
รถแวนรถกระบะ
โอ้โห
รถตู้รถตู้เล็กตู้ใหญ่มีหมดได้ทั้งหมดได้ทั้งหมดครับ
ใส่ได้หมด อ๋อแล้วโอเคแล้วอย่างวันนี้ผมใส่ไปราคาเท่าไหร่นะครับพี่
สองพันห้าร้อยครับผม
อ๋อสองพันห้าโอเคโอเคก็เดี๋ยวเราจะดูว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงนะโอเคยังไงก็ขอบคุณพี่มากเลยครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ได้ครับยินดีครับขอบพระคุณครับ